ยังไม่ตื่นเหรอยังไม่ลุกเหรอ
มันแดงแล้ว
ฮะแจ้งแล้วนู้น
ลูกกับ ลูกกับลูก
ลุกดิ เมื่อคืนนี้ฝันป่ะ
อืม
ฮะ
ฝันนะสิ
ฝัน
ฝันเห็นอีลุน
ฝันเห็นยีรุนอ้าว
มันป่วยแล้ว
ก็เมื่อวานนี้ไปหามาไม่รู้หรอว่าป่วยไม่ป่วยเหรอ
เออจำได้แล้วนึกได้แล้ว
นึกได้แล้วฝันว่ายีรุนป่วย
ไปดูมันผอมมา
พร้อมเหรอ
มันขึ้นไปกระนุ่งผ้าแก่ผ้า
เออ ไปดูมา
กูไปมาจริงๆไม่เลยไปจริงๆนะ
ไปจริงๆหรือฝันเหรอ
ไปจริงๆหรือฝันก็ไม่รู้
ไปจริงๆหาว่าฝัน
เออ
แต่เมื่อวานพาไปหายีรุนมา
นึกกูก็นึกไม่ได้เขาจะลืม
นึกไม่ได้เขาจะลืมนึกว่าฝันเหรอ
กูนึกว่ากูฝันนะ
เออ ไม่ได้ฝันนะไปพาไปหา
ผอม
พร้อมเหรอ แล้วเขาคุยอะไรมั่งอะ เขาคุยอะไรมั่งเปล่า
เขาไม่ได้คุยไปเขาก็บอกมันให้กินข้าวก็ไว้
เหรอ
จะได้มีแรง ไปทำไง
เออ แล้วเขาว่าไงมั่ง แล้วเขาว่าไง
เขาก็ พยักหน้าสิ
มาพยักหน้าแล้วยายบอก
ว่ากินข้าวบ่อยๆคำสองคำก็กินไปหรือกินได้ก็กินเรื่อยๆไปมันจะได้มีแรงลุก
เออบอกยีรุนงั้นเหรอเออแล้วก็บอกให้เขากินอะไรอีกมั่ง
กูไม่ได้บอกให้กินอะไรกูก็คอยรู้อะไรที่ไหนแล้ว
บอกให้เขากินกล้วยเปล่า
เออมันกินกล้วยด้วย
เหรอแล้วให้กินอะไรอีก
นี่จำไม่ได้
น้ำขาวให้กินเปล่า
ฮะ
ให้กินยาน้ำขาวเปล่า
เออกินบอกกินนะ
เออ ยายก็บอกแล้วยายไปร้องเพลงให้เขาฟังเปล่า
แล้ว
อ่ะไม่ได้ร้อง ไม่ได้ไปร้องเพลงให้ยีรุนฟังเลยหรือว่านะ
นี่แล้วครับ
ไม่ได้ร้องอ้าว
จะไปร้องไงแล้วก็มันไม่ป่วยอย่างนั้นแล้วก็ผอมมา
เอออ๋อจำไม่ได้นะไปร้องเพลงให้เขาฟังมา
ลองไม่ลองไม่รู้ว่าลืม
เออเหรอ ไปร้องเพลงให้เขาฟังมาแล้ว
เนี่ย
เออเขาผอมมากเลยยีรุนเนอะ
ผอม
เออ แย่ แย่หรือแย่ไหมนะอย่างนั้นนะ
เอากูไปมาแล้วไอ้เนี่ย
ไปมาแล้วไม่ได้ฝัน
นึกว่าฝัน
นึกว่าฝัน ไม่ได้ฝันแล้วไปจริงๆ
ข้าววัน บอกให้กินข้าวนอนไม่ กินคำต้องคำก็กินไปมันจะได้มีแรง
เออ แล้วเขาบอกไงเรา
มันก็พยักหน้า
เออ
มันไปจริงๆไงนึกว่าฝันนะเนี่ย
ไปจริงๆนะสิก็เมื่อวานพาไปมาแล้วหาว่าฝัน ไม่ได้ฝันหรอก แล้วก็เลอะไอ ไม่เห็นตัวเลขมั้งก็คือ ไม่ฝันเห็นตัวเลขมั้งก็คือ
ไม่เห็นว่า
เออไม่ได้ใส่แว่นแต่มั้งนอนกลางคืนนะถึงก็ไม่เห็นตัวเลขอะ
ไม่ได้ใส่
เออ ก็ไม่เห็นตัวเลขไอ้ อีคันนี้นอนกลางคืนต้องใส่แว่นมั้งแล้วมั้งเผื่อที่
ไปแว่นเขาไปรุดไปอะไรเขามันก็แตกกันเองเด้อ
เออ ก็อยากจะให้เห็นตัวเลขมั้งนะที่
มันไม่เห็น
<laughs>
เอามันไปมาแล้วอย่างเงี้ยนึกว่าฝันนะเนี่ย
ไปมาแล้ว หาว่าฝันอีกนะ <laughs> เราจะกินอะไรกันดีนะเช้าเนี่ย
มีอะไรก็กินนั่นแหละ
มีอะไรก็กินอันนั้น มีเป็ดอยู่ตัวนะ <laughs> จะกินไหมล่ะเป็ดอะ
ไปกินนะ
ฮะ
ไม่กิน
เอาก็บอกมีอะไรก็กินอันนั้นก็มันมีเป็ดอะ
แต่เป็ดไม่กิน
เป็ดไม่กิน จะทำอะไรกินกันดีพวกเราเนี่ย
อะไรก็กินกินไปเถอะ
ไข่ต้มเนาะ ไข่ต้มคนละลูก
ได้ทั้งนั้นแหละ
ได้ทั้งนั้น <laughs> จริงเปล่า ตำน้ำพริกผักต้มกินนะต้มมะเขืออีกอะ ดีไหม
ดี
จะลุกยัง
มันผอมมากเลยเนี่ย
เหรอ
นอนมันผากไม่ลงก็เอาเสื้ออะไรพันไว้เลย
เขากินไม่เก่งเหมือนยายอะ
กูก็กินเก่งที่ไหนกูก็กินอะไรมากมายตรงไหน
กินไม่มากก็เหรอ นี่กินไม่มากถ้ากินไม่มากถ้ากินมากจะต้องคิดสตังค์กันบ้างแล้วนะ <laughs> ในกระเป๋ามีเท่าไหร่เนี่ย
มีตัวมีอยู่พันเดียวเท่านั้นแหละ
เออตายไม่มีตังค์นะฉันก็นึกก็มีตังค์เนี่ยทำเป็นมากอดเนี่ยเผื่อจะได้มั่งเนี่ย <laughs> เหลือพันเดียวเอง
ก็แค่นั้น
<laughs> โอ้ไม่ได้เรื่องแล้วงั้นไม่คุยด้วยแล้วตังค์ไม่มี <laughs> โอ้ยรุ่นนี้ผอมมาก
หอม
ยายก็ต้องกินข้าวเยอะๆนะ จะผอมเหมือนยีรุ่นนะ สงสารเขานะ สงสารเขา เขาผอมเยอะ
ผอมไม่ได้ เนี่ยนึกว่าฝันเนี่ยไปจริงๆอย่างเงี้ย
ยายนึกว่าฝันไปจริงๆไม่ได้ฝัน ไปหาเจจรุนสีมาจริงๆ
ผอมมากเลย
เหรอ นอนคิดอยู่เนี่ยนึกว่าฝันเหรอ ไปมา
เขาจะลืมโน่นลืมนี่วะ
เหรอ
จำไม่ค่อยได้
แล้วสตังค์ลืมไหม
ตังไม่ลืมมักของอย่างเงี้ย
ฮะไม่ลืมก็บอกคอยจะลืม
มันอยู่ในกระเป๋าจะไปลืมไงเล่า
นึกว่าลืมว่ามีสตังค์ไงจะได้ล้วงซะ <laughs> ของอย่างนี้ไม่ลืมเหรอ <laughs> นึกว่าลืม
ไอ้หนุนกูก็ หมอเขาให้มานอนบ้านเขาไม่ให้อยู่โรงพยาบาลเหรอ
หมอเขาไม่รู้จะทำไงแล้ว ให้นอนอยู่บ้านไป คนเราก็งี้แน่เนาะ ถึงเวลาก็ไป
ถึงเวลาก็ตาย
ใช่ มา
ก็บอก ไม่ต้องหิวก็ได้ข้าวกินเรื่อยใส่ปากกินไป
อืม
มันจะได้มีแรง
อืม อืม
มันบอกมันไม่มีแรงลุก
อืม ไม่ต้องรอให้หิว ใส่ปากกินไปเรื่อย
กินไปเรื่อย
เขากินไม่ได้เห็นไหมแล้วเขาต้องใช้ใส่สายยางที่จมูก เขากินทางปากไม่ได้
แหม
เขาต้องเอาใส่ตรงสายยางที่ใส่จมูกกินนะ
กูบอกมันแล้วมันก็พยักหน้า
เออพยักหน้า
เท่านี้
เออ เขาก็รู้เรื่องดีเขาพยักหน้า
บอกข้าวนอนอยู่นี่ก็กินไปคำต้องคำก็กินเรื่อยไป มันจะได้มีแรง
อืม ใส่ปากไป อืม
แต่มันจะทำไงแล้ว
เขากินไม่ได้แล้วเขาต้องกินทั้งสายยาง ต้องกิน
มันโดนกูบอกแล้วยาแก้ปวดแก้อะไรเนี่ยกินจริงเลยมันนะ
เหรอ
ก็ทำไม้ทำเก่งอะ
เหรอ
ไม่รู้ชื่อ
หรือชื่อ
ใครก็ชูวิตุนไม่ได้
เออ
วันนี้ตั้งเยอะแยะก็มันกินยาแก้ปวดนะ
เหรอ
ไม้ ลำเนี่ยมันทำวันเดียวจะหมดนะ
เหรอ แล้วยีดอกไม้กินไหมยาแก้ปวดอะ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้กินเมื่อก่อนก็กินมั่ง
กินเยอะไหม
ไม่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
พารากระปุก3 วันหมด ยีดอกไม้กินนะ
อะไร
ยีดอกไม้กินพารากระปุกก็3 วันหมด
ไม่รู้จำไม่ได้ลืม
เออ กินยาแก้ปวดมากเหรอ
อีตุนกินยาแก้ปวดเยอะ มันทำไม้อะเมื่อก่อนทำไม้กันทำแล้ว
เหรอ อืม ยาชุด
ยาชุดยาอะไรมันกินดะอะไรมั้งท่า
เออ
ใครก็ทำไม่ได้เหมือนมันนะ
เหรอ
ไม้ลำนี่มันวันเดียวจะหมดนะมันทำอะ
อืม เพราะว่ากินยาแก้ปวด
ปั่นไม้อะไรทำไม้เนี่ย ผ่อนโต้โตมันวันเดียวนึงมันเสร็จหมด มันเป็นอย่างนั้นนะมันเป็นอย่างนั้น
เก่งท่อนก้าก็ยังไว
ใครทำมันก็ไม่เหมือนมัน
ท่อนก้าวันวันก็ได้เยอะ
<laughs>
ไวเกี่ยวข้าวก็โอ้โหบับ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  ทำงานไวเนอะ
มันไหว
อืม
ต้องทำดีด้วยนะไม่ใช่ทำชั่ว
อืม อืม
มันอย่างนั้นนะใครก็ออกปากทุกคนทำไม้อะ ไม้ลำนี่หวันมัน